สวัสดีครับนะนะวันนี้พามาหายิงปลาหลังเลิกงานนะครับ มีปลาตะพาก ไว้เล่นละ สองสามตัว เดี๋ยวรอดูตัวเหมาะๆก่อนครับ มันมาสามตัวสี่ตัวถ้ายิงทีนึง ถ้ามันไม่โดนปุ๊บมันก็หายหมดเลย เราต้องรอโอกาสเหมาะๆ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยครับเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆในเวลาที่ผมลงนะครับ เดี๋ยวมาคอยลุ้นกันว่าจะได้ตัวไหม โดนแล้วครับนะนะ ปลาตะพากครับ ยิงทีแรกไม่โดน ดึงไปนอกนู้นครับ ยิง ใช่ ใช่พี่ ปลายภาคพี่ เนี่ย ทำอะไรตกเบ็ด
ดำเหรอ
อ่าอ่า เนี่ยอยู่บนต้นไม้เนี่ย
ไม่ใช่ปลาภาค
อ๋อมันอยู่มันว่ายเข้ามาพี่ ว่ายเข้ามาสองตัว
ตกจากภาค
เนี่ยมันอยู่ตามโค้ไม้เนี่ยจะตกยังไงมันได้อะ
ไม่ยิงไปไกลจัง
มันดึงไปไกล
หลุดเนี้ยหรือไง
ไม่หลุดหรอกเนี่ยอยู่นี่แหละ แต่มันดึงไกลไง มันมาสร้างตัวสามตัวยิงทีก็หายหมดแล้วต้องย้ายใหม่แล้ว ปลายภาคด้วยเนี่ย ยิงทีก็หายหมดฝุ่งถ้ามาเป็นฝุ่งอ่ะ
มันกินพงนะเนี้ย
มันว่ายเล่นนะพี่ นี่แหละมันอยู่น่ะอยู่ตามปลายไม้นอนนู่นน่ะ มันจะอยู่ตามปลายไม้ตรงนอนตรงนู้นแหละ นอกจากมันจะว่ายเข้ามาห้า
ไม่เห็นมันดิ้นอะไรเลย
เนี่ย ดึงมันดึงไปหมดแรงแล้วมั้ง
นานแล้ว อยู่ในร่องน้ำ
มันอยู่ในร่องน้ำที่เชี่ยวๆน่ะ บางทีมันจะ บางทีมันจะลงเข้ามา
จะมากินพงเนี่ยดูนะ
ว่ายเข้ามาซ่องตัว
ก็เนี่ยไทยก็ทำร้านนั่ง
ตรงน่ะอ๋อ
ยิงปลาตะภาพกัน กินเลยต้นฟองกระสาน ตัวใหญ่
ตัว ไซส์ สองโลได้เปล่า ฮะ
ดึงขึ้นบนต้นไม้เลย
อืม ไซส์โลก็กว่า ลองลอยใบไม้เลยก็ได้พี่ หรือว่าเราต้องยืนลอยกลางน้ำ เพิ่งมาไง
ตอนแรกว่าจะมาลงนี่แหละเห็นรถ
อ๋อ
ตกปลาด้วย จำไม่ได้ เดี๋ยวไปตก
นี่ครับปลาตะพาก โอเคครับ เดี๋ยวเราย้ายหมายกันก่อนครับ